ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกท่ายากต่อเนื่องเลยครับสัก3ท่า ท่าแรกเลยครับ handstand ที่พื้น
ใครเรียกใครเรียกใครเรียกนู่นนู่นทางนี้ทางนี้
หนึ่ง
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้มองหา
สอง
นู่นนู่น มองหา
สาม นิ่งๆครับ
ตัวเล็กมองหาใหญ่เลย
แล้วตามด้วยท่าฟอน ลงมาครับ ตามด้วย ท่าแฟก
ตัวเล็กเดินมานี่แล้ว
นี่นะครับเป็นท่ายากที่ เราต้องใช้แรงเยอะผมแนะนำให้ เราทำช่วงแรงแรกๆครับจะทำให้เรานิ่งแล้วก็ท่าออกมาสวยครับผมลองฝึกกันดูครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ตบมือให้ป้อหน่อย โอ้